เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในรายการ TIZOLIAN อีกแล้ว และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเซ็นเซอร์ทั้งหมดในเกมนะครับผมเซ็นเซอร์ในเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ของช่างไฟนะครับผมเซ็นเซอร์พวกนี้สามารถทำหน้าที่แทนสวิตช์ได้นะครับผมเมื่อเราจะปิดเปิดไฟอะไรพวกนี้เนี่ยหรือว่าปิดเปิดประตูเนี่ยเราสามารถใช้เซ็นเซอร์แทนสวิตช์ได้นะครับผมแต่ละเซ็นเซอร์ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับคือ Logic Sensor แล้วก็ Liquid Sensor นะครับ Logic Sensor นะครับก็จะเป็นพวกใช้กับสิ่งแวดล้อมในพวกนี้นะ ส่วน Liquid Sensor ก็จะใช้เป็นของเหลวนะครับ ก็ประโยชน์ของเซนเซอร์นะครับก็จะใช้ได้หลายอย่างเลย ใช้เปิดประตูหรือว่าใช้เปิดไฟบ้านได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูที่เซนเซอร์ประเภทแรกก่อนเลยเป็น Logic Sensor นะครับผมก็จะมี สาม ตัวนี่เลยนะครับ เป็น อันนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์สำหรับ Player นะครับผมหรือว่าตัวละครผู้เล่นเนี่ยครับผม อันนี้ก็จะเป็น Day นะครับผมคือตอนกลางวัน อันนี้ก็จะเป็น Night ตอนกลางคืนนะครับผมโอเคครับมาดูที่การทำงานของเซนเซอร์ Player ก่อนเลยนะครับผมเซนเซอร์ Player นะครับผมก็จะมีขอบเขตประมาณสองบล็อกนะครับผมนี่นะครับผม นี่จะเป็นขอบเขตมันส่วนความสูงก็ สูงมากนะครับผมใช้ทำไรเวลาเราเข้าใกล้เขตของเซนเซอร์เซนเซอร์จะทำงานนะครับผมนี่ครับผม ประตูก็จะเปิดนะ นี่ผมเชื่อมติดกับประตูไว้ก็อยู่นะครับผม นี่นะครับผม ส่วนมากผมใช้เป็นที่เปิดประตูนะครับผมนี่นะครับผมเช่นที่เปิดประตูห้องแลบผมนี่นะ นี่นะครับ ก็จะวางแบบ actuator ให้มันเปิดอย่างนี้เลย สามารถใช้เปิดประตูได้นะครับผมหรือว่าจะใช้ทำกับดักได้นะครับผมแต่ต้องเป็นกับดักที่เอาไว้ล่อเพื่อนเท่านั้นนะล่อมอนอะไรพวกนี้ไม่ได้นะผมเพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์ของตัวละครนะผมเซ็นเซอร์ player ตอนนี้ผมก็ได้ติดเซ็นเซอร์ไว้กับกับดักแล้วนะผมนี่จะเป็นกับดักพ่นไฟนะเมื่อพอเพื่อนเรามา เข้าในเขตนะผมกับดักก็จะทำงานนะเซนเซอร์ player นะผมก็จะมีผลแค่ผู้เล่นนะผมถ้าศัตรูในพวกนี้ก็ไม่ติดนะผมจะติดเฉพาะผู้เล่นเท่านั้นนะส่วนสองอันนี้ขอพูดรวมกันเลยนะครับผมเป็นเซนเซอร์ตอนกลางวันแล้วก็เซนเซอร์ตอนกลางคืนนะครับผมสีเหลืองนี่จะทำงานตอนกลางวัน ส่วนสีม่วงนี่จะทำงานตอนกลางคืนนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ตอนกลางวันสีเหลืองก็จะติดตลอดเลยนะนี่นะผมถ้าเป็นตอนกลางคืนสีม่วงก็จะติดอย่างนี้เลยนะแล้วสีเหลืองก็จะดับไปนะครับผมตัวอย่างการทำงานนะครับผมผมจะใช้เป็นคู่กันเลยนะครับผมตอนนี้ตอนกลางวันนะครับผมไฟก็จะดับนะครับอันนี้คือคบเพลิงนะ อันนี้ก็ประตู ตอนกลางวันจะปิดนะครับผม นี่นะผมตอนกลางคืนมันก็จะเปิดอย่างนี้เลยนะผมไฟก็จะออกงี้นะเราสามารถกำหนดได้นะผมว่าจะให้ไฟนี้ออกตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนนะผม ส่วนตัวผมจะออกเป็นตอนกลางคืนนะ เซนเซอร์ Day กับ Night นะครับผมก็จะใช้ที่ออฟฟิศของผมเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ ไฟก็จะปิดอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืน ไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับผมอ่าก็เซนเซอร์สองตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้คู่กันนะครับผมมันจะได้ ดูดีนะครับผมโอเคครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นประเภทที่สองครับเป็น Liquid Sensor นะครับผมก็จะเป็นเซนเซอร์สำหรับของเหลวนะ ก็จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เหมือนเดิมเลย ก็จะต้องใช้ของเหลวเป็นตัวเปิดสวิตช์นะครับผมอาจผมจะลองใช้น้ำเปิดไฟดูนะครับนี่นะครับผม ถ้าเซนเซอร์มันโดนน้ำแค่เศษเสี้ยวก็ได้นะครับผม มันก็จะติดนะครับผมอันนี้ก็จะใช้ลาวาเปิดไฟนี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้ง ส่วนอันนี้นะผมก็จะเป็นอะไรก็ได้นะผม จะเป็นน้ำลาวาหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้นะผมนี่ แล้วก็ตัก แล้วก็ลองลาวา นี่ แล้วก็เป็นน้ำผึ้ง นี่นะผม จะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะผมอันนี้ เฮ้ย และนี่ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะผม ผมจะต่อ timer เนี่ยเข้ากับปั๊มน้ำนะผม แล้วก็ เอาเซ็นเซอร์เนี่ยต่อกับ ที่ยิงไฟนี่นะ ถ้าเรากดเลขห้า ปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำ ดูดิ นี่นะผม สามารถทำเป็น เอ เอฟ เค Farm อะไรพวกนี้ได้นะ พวกประเภท Liquid Sensor อะไรพวกนี้นะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นน้ำนะผม มันก็ เร็วกว่าลาวาแล้วก็น้ำผึ้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตูเลื่อนนะผม อันนี้ผมจะใช้เป็นเซ็นเซอร์น้ำหมดเลยนะ แผงวงจรก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม กดสวิตช์นะครับผม นี่นะครับ กดเปิดนี่ มันก็จะไหลขึ้นอย่างเดียวนะผมไม่มีไหลลงนะ แต่ถ้าจะทำให้สมจริงเนี่ย มันต้องใช้เป็นแบบนี้นะผม เป็นแป้นเหยียบนะผม ถ้ากดเปิด เฮ้ย สีเขียวครับ เปิดนี่ ครับ สีแดงก็คือปิดนะผม นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนประตูเด๊ะๆเลยนะผม วงจรก็จะประมาณนี้นะผม ส่วนวิธีการหาเซ็นเซอร์นะผม เราก็จะต้อง craft เอานะผม ก็วิธี craft ก็จะมีดังนี้เลยนะ เซนเซอร์ player นะผมก็จะใช้เป็น Soul of Sight หนึ่ง เหล็กหนึ่ง แล้วก็สายไฟหนึ่งนะผม craft ที่ Anvil Hard Mode นะ เซนเซอร์กลางวันนะผมก็จะใช้เป็น Soul of Light ห้า เหล็กหนึ่ง แล้วก็สายไฟหนึ่งนะผม เซนเซอร์ตอนกลางคืนนะผมก็จะใช้เป็น Soul of Night ห้า เหล็กหนึ่ง แล้วก็สายไฟอีกหนึ่งนะผม ส่วน Liquid Sensor นะผม เราต้องซื้อ Crystal Ball จาก พ่อมดมาก่อนนะผม แล้วก็ Empty Dropper นะผม จากพ่อมดเหมือนกันนะอันนี้ เซนเซอร์ Liquid นะครับจำเป็นต้องใช้ Magic Dropper นะผม ทั้งสามอันเลย ก็จะมี Magic Water Dropper Magic Lava Dropper แล้วก็ Magic Honey Dropper นะครับผม ก็เอา Ability Dropper ที่เราซื้อจากพ่อมดมาเนี่ยมา craft ที่น้ำลาวาแล้วก็น้ำผึ้งนะครับผม เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเรามาดูที่ Anvil นะครับผมก็ Liquid Sensor น้ำก็จะใช้เป็น cog นะครับผม cog นี่นะครับผมซื้อจาก Steampunker นะครับผมเซนเซอร์น้ำนะครับผมก็จะใช้เป็น cog ห้าอัน dropper น้ำหนึ่งอัน แล้วก็สายไฟหนึ่งอันนะครับผมเซนเซอร์ลาวานะครับผมก็จะใช้ cog ห้าอัน dropper ลาวาหนึ่งอัน แล้วก็สายไฟหนึ่งอันนะเซนเซอร์น้ำผึ้งนะครับผมก็จะใช้เป็น cog ห้าอัน น้ำผึ้ง dropper หนึ่งอัน แล้วก็สายไฟหนึ่งอันนะ ส่วน Liquid Sensor ที่สามารถใช้ได้กับน้ำทุกประเภทนะครับผมใช้ cog ห้าอัน แล้วก็ใช้ Magic Dropper ทั้ง สาม อันเลยนะ ก็คือมีน้ำมีลาวาแล้วก็ผึ้งแล้วก็สายไฟหนึ่งเส้นนะ ครับที่ Anvil Hard Mode นะครับผม เป็นยังไงครับบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับใครเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม พวกคุณก็จะเอาไปใช้ในทางไหนก็ แล้วแต่เลยนะครับผม ส่วนตัวผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ